คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
มาเร็วมาเร็ว
มีคนแซวกันเยอะเลย ว่าตอนเข้าสนามใส่เสื้อตาไก่ แต่ตอนออกไปใส่เสื้ออาเจน
โอ้โหย โอ้โหย
เกือบไปนะน่ะ ให้คลิปนี้เล่าเรื่องแล้วกันนะครับ ฝรั่งเศสตั้งป้อมยนต์มาโมงข้ามคานไปนิดเดียว
ยังไง
ขอซื้อบ้างอาเจนซื้อมาเยอะแล้ว
ไม่ได้นะโลกเมื่อกี้ไม่ได้ you know
อย่างน้อยก็ได้ลุ้น
เล่นมาแป๊บเดียวเอง โดนทำฟาวล์ได้จุดโทษเลย แถวนี้แฟนฟ้าขาวเยอะซะด้วย เมสซี่ยิงเข้าไปไม่พลาด ดูคนแถวนี้ นำไป 1-0 ยังไม่พอบุกตลอดเกม ก่อนจบครึ่งแรกเอาไปอีกลูกหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกเซ็งนิดๆ ใส่เสื้อทีมไหนทีมนั้นแพ้ตลอดเลย
จะบอกอะไรให้นะมีอ่ะก็คือสายมูขั้นสุดเมื่อกี้เมสซี่ยิงลูกแรกที่นาทีที่23ใช่ปะมาดูเร็ว นี่ โอ้ โอ้ เป็นไง
ดูเล่นของซะด้วยมีเรา
ที่นั่งฉันก็เลขที่23แล้วเมื่อกี้คืออะไร อ๋อ 2-0 ไง 2-0 โอ้โห
ไปกันใหญ่แล้ว
2-0 แบบ full time ไม่ต้องต่อเวลา เลิศปะละอ่ะแล้วมาดูนาง ผู้ที่เชียร์ตรงข้ามอยู่ตลอดเวลาเป็นไงคะเป็นไง
ยังไม่จบ
ครึ่งหลังมาก็ยังโดนฟ้าขาวกดอยู่ดี
ดูเครียดเนาะ
บุกแทบไม่ขึ้นเลย คนแถวนี้ก็ร้องเพลงกันใหญ่เลยครับบรรยากาศก็ดีเนาะ แต่จะดีกว่าถ้าเป็นฝรั่งเศสนะ พูดปุ๊บมาปั๊บ เอ็มบัปเป้มาแล้ว1-2ตามมาแล้วครับผม
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ธงฝรั่งเศสโบกสะบัดแล้วครับ เอ็มบัปเป้มาอีกแล้ว หลุดมาลูกนี้ยิงเข้าไป 2-2
มาว่า ยังไง
กบว.ดูเสียงเลยงานนี้ เด็กๆรู้จักไหมเนี่ยกบว.บรรยากาศมันเล้า เมสซี่ก็เล่นดีมาก มีแมงมุมก็เป่าหูเก่งจริง เล่าเรื่องเมสซี่ให้ฟังเรื่องแล้วเรื่องเล่า จนใจแกร่งๆอย่างเราโอนเอ็น ทั้งๆที่เรื่องเล่าไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเลย สุดท้ายเลยอยากให้เมสซี่สมหวัง ซะงั้น นั่นไง ต้องมนมีแมงมุมเข้าแล้ว ใครอยากรู้ว่าเรื่องอะไรถามมีแมงมุมเองนะครับ เล่าไม่เหมือน แฟนอาเจนตอนนี้นึกว่าชนะไปแล้ว เพราะมันเหลือเวลาอีกนิดเดียว ยังมันต้องดราม่าให้สุด เอ็มบัปเป้ได้จุดโทษยิงเข้าไป เสมอกัน 3-3 เมียเจ็บเราก็เจ็บไปด้วย
โทษจริง สูสีมาก
เอาละถึงช่วงจุดโทษ มีน้องๆอยากให้พากได้เลยเดี๋ยวจะพากให้เดี๋ยวนี้แหละ
อันนี้กำลังจะยิงจุดโทษแล้วครับ โคตรตื่นเต้นเลย
คนแรกเอ็มบัปเป้ยิงแบบไม่มีความกดดันเข้าไปเลย เมสซี่ก็เช่นกัน โหมันของฝรั่งเศสยิงเป็นคนที่2โดนเซฟด้วยมาร์ติเนส เปาโลดิบาล่ามาแล้วครับยิงเข้าไป2-1ครับตอนนี้ชัวเมนี่มายิงออกไปครับลูกนี้ นี้ว่าไง ปาเลเดสยิงเข้าไปไม่พลาด 3-1 แล้ว โอ้โห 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 มัวนี่ต้องยิงให้เข้านะครับจะได้ไปต่อยิงตรงๆเลย ผลสุดท้ายถ้ายิงเข้าจบเลยนะครับมอนเทียยิงเข้าไป และต่อไปนี้นี่คือคำตอบว่าทำไมถึงต้องใส่เสื้ออาเจน ยังรอฟังคำตอบอยู่ไหมครับหมีบอกนี่เองภรรยาธิปไตยชนะทุกสิ่ง